สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไบร์ทนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอล ทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ว่าแต่ละทักษะของการเลี้ยงลูกฟุตบอลนั้นมีอะไรบ้าง เรามาทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความสำคัญเกี่ยวกับทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลได้ สอง นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านใน หลังเท้า และข้างเท้าด้านนอกได้อย่างถูกต้อง สาม นักเรียนเข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอล อ่าต่อมานะคะเรามาดูความหมายของการเลี้ยงลูกฟุตบอลนั้นเป็นอย่างไร ความหมายของการเลี้ยงลูกฟุตบอลนะคะก็คือการเขี่ยหรือการเคาะด้วยเท้าขณะที่เคลื่อนที่หรือเลี้ยงบอลในขณะที่อยู่ในการเคาะในการบังคับ เมื่อครอบครองบอลนะคะอาจจะต้องส่งหรือยิงประตู แต่สิ่งที่ท้าทายที่สุดเลยนะคะอย่างหนึ่งในการเล่นฟุตบอลคืออะไรคะคือการครอบครองลูกบอลไว้และเลี้ยงขึ้นไปนั่นเอง อ่าต่อมานะคะเรามาดูลักษณะของการเลี้ยงลูกฟุตบอลลักษณะของการเลี้ยงลูกฟุตบอลนั้นมีอะไรบ้าง ลักษณะของการเลี้ยงลูกฟุตบอลจะมีอยู่ทั้งหมดสามลักษณะนะคะ หนึ่ง การเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านใน สอง การเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้า และ สาม การเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอก ต่อมานะคะเรามาทราบนะคะขั้นตอนการเลี้ยงลูกฟุตบอลทั้งสามลักษณะที่ผ่านมานะคะว่าเป็นอย่างไร การเลี้ยงลูกฟุตบอลนะคะข้างเท้าด้านในก็คือลักษณะแรกนั่นเองก็คือการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในอาจจะมีความสะดวกที่สุดเนื่องจากทักษะพื้นฐานโดยทั่วไปนะคะส่วนใหญ่จะใช้ข้างเท้าด้านในในการเล่นนะคะมีวิธีการดังนี้ การเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะคะหนึ่งนะคะให้ใช้ทั้งสองเท้าสลับกันไปสองให้ใช้นะคะข้างเท้าด้านในหรือเขาเรียกว่าลูกแปรสัมผัสบอลเบาๆสามนะคะการพาบอลให้เคลื่อนที่ไปนั้นต้องสัมผัสเบาไม่ใช่การเตะนะคะและลูกบอลต้องห่างตัวไม่เกินหนึ่งก้าวของลูกบอลนะคะ สี่นะคะให้ใช้เท้านะคะสลับกันไปมา ห้านะคะในขณะที่เลี้ยงลูกบอลต้องไม่เกร็งตัวหรือส่วนต่างๆของร่างกายนะคะหกต้องยืดหยุ่นหรือทรงตัวให้ดีเพื่อจะได้เลี้ยงลูกบอลได้คล่องระวังอย่าให้ลูกบอลอยู่ใต้เท้าเจ็ดนะคะเพิ่มความเร็วในระดับต่างๆในการเลี้ยงบอล ต่อมานะคะมาดูลักษณะที่สองการเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้าการเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้าค่อนข้างจะยากเนื่องจากผู้ที่ไม่มีทักษะนะคะจะไม่สามารถบังคับลูกบอลได้ดีโดยนะคะมีวิธีการดังนี้ หนึ่งนะคะสายตาชำเลืองมองดูที่ลูกสองให้ลูกบอลนะคะสัมผัสตรงที่ผูกเชือกรองเท้าปลายเท้าเหยียดลงที่พื้นนะคะสามให้โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยสี่ระวังอย่าเตะบอลไปให้ไกลตัวเองเพราะอะไรถ้าลูกบอลไปไกลจากตัวเองจะไม่สามารถล็อกบอลกลับมาได้นะคะ ห้านะคะอย่าใช้วิธีการเตะให้ทำเหมือนการสะกิดเอานะคะและควรใช้ข้อเท้าช่วย หกในขณะวิ่งนะคะต้องทำตัวให้เบาไม่เกร็งและให้ทำสลับทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานั่นเอง ต่อมานะคะการเลี้ยงลักษณะที่สามการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกการเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกจะช่วยให้วิ่งได้เร็วกว่ากว่านะคะและสามารถเพิ่มความเร็วในการเลี้ยงได้ดีมีการเปลี่ยนทิศทางได้เร็วและง่ายถ้ามีการฝึกฝนจนคล่องตัวนะคะจะเกิดประสิทธิภาพในการเลี้ยงบอลได้อย่างดีเลยนะคะโดยมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่งนะคะสายตาชำเลืองมองดูที่ลูกบอลตลอดเวลา สอง ให้ใช้ข้างเท้าด้านนอกนะคะบริเวณด้านนิ้วก้อยของเราสัมผัสลูกบอลเบาๆนะคะลูกบอลจะอยู่นะคะทางด้านนอกตลอดเวลา สาม ปลายเท้าเหยียดชี้ลงพื้นแบะเข่าออกให้มาก สี่นะคะใช้นะคะข้างเท้าด้านนอกสะกิดหรือปลายเท้าล็อกบอลเพื่อเปลี่ยนทิศทาง ห้า ลำตัวโน้มไปข้างหน้าถ่ายน้ำหนักตัวไปเท้าซ้ายถ้ามีการล็อกบอล เพื่อเปลี่ยนทิศทางไปทางขวาและถ้าและถ่ายน้ำหนักตัวนะคะทางขวาเมื่อมีการเปลี่ยนทิศทางไปทางซ้าย ดูนะคะเรามาดูคลิปวิดีโอนะคะขั้นตอนการเลี้ยงลูกฟุตบอลนะคะให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าตรงลูกศรชี้นะคะจะเป็นลักษณะของการเลี้ยงบอลข้างเท้าด้านในการเลี้ยงบอลข้างเท้าด้านนอกและการเลี้ยงบอลหลังเท้านั่นเองให้สังเกตดีๆนะคะเรามาดูคลิปกันเลย อ่าเห็นไหมคะข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าด้านในและหลังเท้าอ่าดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าด้านในและหลังเท้าเอาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ช้าๆนะคะข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกข้างเท้าด้านในและหลังเท้าค่ะนี่คือขั้นตอนการเลี้ยงลูกฟุตบอลนั่นเอง อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้ความรู้ดีๆนะคะกับคุณครูไบร์ทแล้วอ่ะคราวนี้คุณครูไบร์ทจะสรุปให้ฟังนะคะว่าทักษะการเลี้ยงลูกฟุตบอลนั้นมีอยู่ทั้งหมดสามลักษณะนะคะหนึ่ง การเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านใน สอง การเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้าและสาม การเลี้ยงบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกนั่นเอง สำหรับวันนี้คุณครูไบร์ทมีความรู้ดีๆให้กับนักเรียนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ